สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้ช่างมีนาก็จะมาตัดทรงเปิดข้างข้างหลังรองทรงทุยๆอย่างนี้นะคะ เวลาเราตัดอย่างนี้ผู้ชายชอบมากเลยนะทุกคนนะคะ ให้ข้างหลังมีความทุยๆนะคะ ไล่ทุยขึ้นไปนะ ขั้นตอนแรกเราจะใช้นะคะ ฟันรองของ 1.5 ในการเปิดทรงข้างๆและข้างหลังนะทุกคน ส่วนข้างหลังนะคะ เราจะเผยหน้าปัตตาเลี่ยนยกขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ข้างหลังมีความทุยและสวยนะคะทุกคน และขั้นตอนนี้นะคะ ช่างมีนาก็จะใช้นะคะ ตัวกันขอบของ 5017 นะคะ K-Mine นะคะทุกคน ในการกันขอบนะคะ ให้เราใช้มุมปากของปัตตาเลี่ยนในการกันนะคะ ทุกคน ก็จะเก็บไล่เรียงลงมานะคะ แนะนำนะคะให้เรานะคะย้ำซ้ำๆเลยนะคะ ขอบมันก็จะคมนะคะ ถ้าเราไม่ใช้มีดโกนเราก็จะ ดูคมนะคะทุกคน แต่ถ้าเราอยากจะได้คมคมแบบคมกริบเลยนะคะ ขอบดูแบบเด่นชัดเงี้ย ให้เราใช้นะคะ ใบมีดโกนซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ทรงผมก็จะดูเด่นขึ้นมานะทุกคน ส่วนข้างหลังนะคะ ให้เรากันเส้นทับเส้นนะคะ รอยเส้นที่ตรงมันก็จะชัดเจนขึ้นนะทุกคน ส่วนข้างนี้ก็กันขอบเหมือนเดิมเลยค่ะ ในการเข้ามุมด้วยการใช้มุมปากของปัตเตอร์เลียนในการกันเข้ามุมนะคะทุกคนส่วนข้างหลังนี้นะคะ ให้เราไล่นะคะขึ้นไปอย่างนี้เลยค่ะ ให้เราเก็บตอนะคะ หรือไล่ผมหรือขนอ่อนๆนะคะ ตรงข้างหลังนี้นะคะ เก็บขึ้นไปนะคะ ไล่ทุยขึ้นไปอย่างนี้นะ ในการสะบัดก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ให้เราสะบัดข้อมืออย่างนี้นะคะ ไม่ต้องขึ้นสูงมาก เมื่อไหร่ที่เราขึ้นสูงเมื่อไหร่นั้นก็คือความเหน็บหนาวมันก็จะอยู่ที่นั่นนะคะสำหรับช่างใหม่นะคะ ให้เรานะคะฝึกนะคะ ในการสะบัดข้อมือบ่อยๆนะคะ เพราะเราไปทำหัวจริงแล้วเราไปสะบัดโดนที่อื่นเนี่ยมันก็จะแก้ยากนะคะ ทุกคนให้เรานะคะสะบัดนะคะช้าๆนะทุกคน และตรงนี้นะคะก็สะบัดอย่างนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ และก็เอาหวีใหญ่ในการเก็บนะคะ เก็บแต่งขึ้นไป ส่วนผมข้างบนนะคะ เราก็จะซอยนะคะ เพราะผมข้างบนของลูกค้ามีความสั้นนะคะ ทุกคน สั้นแบบไม่เท่ากันนะ ให้เราซอยไล่ลงมานะคะ อย่างนี้นะ เราก็จะใช้น้ำในการฉีดนะคะ ผมให้เปียกก่อนนะ เพราะเวลาเราซอยผมเปียกๆมันจะซอยง่ายกว่าซอยแห้งๆนะคะ ถ้าเราซอยแห้งๆมันจะไม่รู้ว่าลายผมของลูกค้าไปทางไหนนะคะ แต่เราใช้น้ำเราจะรู้ว่าเส้นผมเขาปัดไปทางไหนหรือ ลายผมเขาไปทางไหนนะทุกคน โอเค มันก็จะสังเกตได้ง่ายกว่านะคะ เราควรจะตัดประมาณไหนนะคะแล้วก็บอกลูกค้าว่าเอาออกประมาณไหนนะว่าเราจะปัดไปข้างไหนหรือยังไงนะคะเราก็จะคุยกับลูกค้าให้เรียบร้อย และเราก็ได้คุยกันเรียบร้อยนะคะว่าลูกค้าจะปัดไปข้างนี้นะคะเราก็จะซอยเล็มนะคะเล็มไปทางที่ลูกค้าปัดนะคะทุกคน และก็ซอยเล็มหน้าไม้นิดนึงนะคะนิดเดียวนะคะ เล็มนะคะปลายออกนะคะพอเราทำการซอยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้กรรไกรฟันปลานะคะมาสับปลายผมนิดนึงนะคะ ซอยไปเลยค่ะ พอซอยเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะกันขอบนะคะวิธีนี้นะคะเราจะใช้ก่อนหน้าหรือว่าหลังก็ได้นะคะหรือเราตัดเสร็จแล้วก็กันก็ได้นะคะไม่มีอะไรที่ตายตัวนะคะอยู่ที่ว่าเราจะตัดนะคะในสไตล์แบบไหนหรือรูปแบบแบบไหนนะคะทุกคน การตัดผมนะคะสวยหรือไม่สวยนะคะอยู่ที่ว่าเรา มีการออกแบบยังไงนะคะและดูดีนะคะ ให้ลูกค้าถูกใจนะคะแค่นั้นนะคะทุกคน นะคะให้เราทำให้สุดฝีมือไปเลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะเราก็จะใช้แปรงนะคะในการปัดผมเสร็จผมออกก่อนนะคะพอเราปัดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะใช้แปรงกลมกับไดร์เป่าผมนะคะมาไดร์นะคะทุกคนไดร์เป่าทรงเซตทรงก่อนนะคะ เซตทรงออกจากร้านนะคะลูกค้าก็จะมีความมั่นใจและหล่อนะคะทุกคน โอเคค่ะช่วงนี้นะคะหลายๆคนอาจจะได้ตัดผมเองนะคะและตื่นเต้นนะจะตัดยังไงดีนะคะตัดไม่เป็นเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคนแค่เปิดปัตตาเลี่ยนและใช้ฟันรองเบอร์1หรือเบอร์2ก็ได้นะคะให้เราไถย้ำๆซ้ำๆนะคะและดูคลิปใน YouTube นะคะทุกคนและเราก็จะตัดผมเก่งและเป็นนะคะทุกคนเราก็มาใช้นะคะเทคนิคนะคะผสมผสานกันไปนะคะทุกคน ช่วงนี้เราก็ต้องดูแลนะคะรักษาสุขภาพตัวเอง โอเคค่ะขั้นตอนนี้นะคะเราจะใช้นะคะแว็กหรือโปเมดหรือนะคะ ครีมนะคะที่จัดแต่งทรงนะคะอะไรก็ได้นะคะที่เราจะแต่งทรงให้กับลูกค้านะคะเราก็จะมาแต่งทรงให้อย่างนี้เลยค่ะ การที่เราเซตทรงนะคะแต่งทรงให้ลูกค้านะคะลูกค้าก็มีความมั่นใจนะคะออกจากร้านนะคะมีความดูดีนะคะทุกคน โอเคเราก็จะใช้หวีนะคะในการหวี จัดทรงนะคะและดูกระจกบ่อยๆนะคะการดูกระจกนะคะและสังเกตกระจกบ่อยๆนะคะก็จะทำให้เรารู้ว่ามุมไหนยังไม่สวยหรือยังเก็บไม่เรียบร้อยนะเราก็สามารถสังเกตและแก้ไขตรงหน้างานได้เลยนะคะไม่ใช่ว่าเราปล่อยลูกค้าออกไปแล้วเอ้ยตรงนี้ยังไม่สวยเลยตรงนั้นยังไม่สวยเลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะไม่มีอารมณ์นี้นะคะให้เราดูกระจกและก็ดูนะคะเส้นผมของลูกค้าหรือ ข้างๆลูกค้าว่ามันสวยหรือโอเคหรือยังนะคะทุกคน นี่ค่ะ และตรงไหนที่มันนะคะไม่เรียบร้อยนะคะให้เราเก็บนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยก่อนนะ ให้เราเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งลูกค้าออกจากร้านนะคะทุกคน นี่นะคะขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายนะคะในการตัดผมนะคะเสร็จเร็วมากๆเลยนะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ตัดทรงเปิดข้างข้างหลังรองทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะและกดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะและเอาเทคนิคในการตัดผมง่ายๆของช่างมีนาไปตัดตามกันได้เลยนะคะรับรองว่าตัดเป็นแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ตัดไม่เป็นก็ตัดเป็นแน่นอนนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะก็เจอกันคลิปใหม่ล่าสุดนะคะกดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างมีนานะคะบ๊ายบาย